สวัสดีครับนี่ครับก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ตอนนี้นะครับวงชิปเปิลเวย์นะครับก็มาเที่ยวที่นี่นะครับ มากับพร้อมน้องแอลลันนะครับ แล้วก็ มิสเตอร์ ซิดนายนะครับซิดนายก็มานะครับ วันนี้ ก็มาเที่ยวกันที่ เขื่อนวชิราลงกรณ์วชิราลงกรณ์แดม ก็คือเป็นเขื่อนหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วตอนนี้ อยู่ที่อำเภอทองผาภูมิครับเดิมทีนะครับ ชื่อเป็นเขื่อนเขาแหลมนะครับ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ เป็นเนื้อเป็นเป็นเป็นเขื่อน ดินครับเสริมคอนกรีตนะครับ ก็เป็น เขื่อนที่ใหญ่พอดูนะครับ ผมตอนนี้เป็นอ่างเก็บน้ำที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เขื่อนนี้ก็ สร้างมานานแล้วไม่ทราบ เหมือนกับว่า สร้างมาแต่เมื่อไหร่ แต่ค่อนข้างนานนะครับ ก็ เป็นเขื่อนที่ต่อจาก ทอดยาวไปถึงอำเภอสังขบุรีนะครับ ที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำอ่าเป็นสะพานไม้นั่นแหละครับผมแต่ตอนนี้ ก็ ทางวงชิปเปิลเวย์นะครับ แล้วก็โกชาย ก็มานะครับ วันนี้ เป็นไงบ้างครับ ภาษาเป็นไงบ้างมองกล้องหนะครับ กล้องนะครับ สวัสดี เพราะฉะนั้น ทางวงชิปเปิลเวย์นะครับ มาเที่ยวถึงอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคอนเทนต์นะครับ ก็ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ รับทราบว่าในอำเภอทองผาภูมิเองเที่ยวหนึ่งวันไม่หมดแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น สถานที่ท่องเที่ยวผมแนะนำนะครับ มีทั้งน้ำตกมีน้ำพุน้ำร้อนนะครับ มีเขื่อนนะครับ ด้านบนเขื่อนเหล่านี้ก็ยังมีอีกมากมายนะครับ อย่างเช่น แพนะครับ เป็นท่าแพเนี่ยโอ้โหมากมายเหลือเกิน เรียกยังไม่ถูกนะครับ ก็มีที่เที่ยวมากมายครับ มีแปลงหนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงสี่แปลงห้าแปลงหกนะครับ แล้วก็มีบ้านไร่และรวมไปถึง ที่เขาเรียกกันว่าอีต่องนะครับ ตอนนี้ก็น่าเที่ยวนะครับ ที่พี่น้องครับ ก็ เราก็แนะนำนะฮะ ครับ ตอนนี้เป็นสันเขื่อนนะฮะ สันเขื่อนตรงนี้ พูนไกลๆนะครับ เป็นสันเขื่อนที่อยู่เป็นที่เปิดปิดนะครับ ก็ด้านล่างก็สวยนะครับ ไม่แพ้ครับวิวที่นี่ ถ้าใครเคยมาแล้วก็จะทราบดีนะครับ ว่าที่ ค่อนข้างที่จะน่ามาเที่ยวเหลือเกิน เหลือก้ำเหลือเกิน ภูเขาลูกนู้นนะครับ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตท มองจากตรงนี้ก็เห็นหมดนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่ขาดนะครับ ตรงนี้ปกติก็บนเขานี้ เขาจะมี น้องลิงลิงนะ เยอะแยะเลย แต่ที่นี่เขาห้ามให้อาหารนะฮะ ห้ามบินโดรนนะครับ ห้ามปีนสันเขื่อน ใครปีนก็บ้าแล้ว ปีนเข้าไปทำไม น่ากลัวแต่ นี่ครับ บนสันเขื่อนนะครับ ก็ขับรถได้นะฮะ แต่ต้องขออนุญาตให้เขา ก็มีจะมีทริปเที่ยวเยอะแยะนะครับ ก็มาเรื่อยครับ คนเข้าออกเข้าออกตลอดเวลา ครับ ก็ ตอนนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนครับ